สวัสดีค่ะพี่น้อง ถึงแล้วจ้า เช้านี้ที่พระธาตุพนมนะคะ วันนี้เราจะไปทานข้าวเช้าที่ไหนนะคะเจ๊
จับมือ หน้าตาหวาน
ฮะ
หน้าตาหวาน
อย่างก็
หน้าตาหวาน
อ๋อ เอาหลังจากที่ นมอาร์ตกับนมจวงเอาชุดไปส่งนะคะ เราก็จะมากินกับข้าวอุ้ย เจอบอสกับซ้อไม่ เจอบอสกับซ้อไม่ได้นัดหมายด้วยค่ะพี่น้อง ร้านอะไรนะคะ
หน้าตาหวาน
แล้วเราก็เดินเดินเดิน เดินจนมาถึงริมโขงนะคะ
ว่าสิไปกินเบาๆ
ที่เรียกว่าจะไปกินเบาๆพี่น้องเอ้ยเจ๊จวงจัดหนักขัดเต็มค่ะ
ผมยาไปเลยว่า
อันนี้เราทานกี่คนคะ
สองคน ที่ชู่เลยมัน
บ่มี เบิงพี่น้องเบิง กินสองคนได้นี่คือเสือหิว
เสียบ
เขาอันเอายางไปพร สอบกับบอดพอดีเนาะเพิ่นก็เลยว่ามื้อโตสิกินอยู่บ่คันสั่งมื้อนี้ได้กินมื้ออื่น
กินมื้ออื่นพุ่นนะบ่ โอ้ยบ่ทาเด้อ
เอ้ยพากันหิวแฮงก็เลยบ่ท่า ได้ย่างรัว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 มา ย่างทะลุอันซอยมาพอร้านตำบักหุ่งพี่น้อง เบิ่งเจ๊จวงพานแม่นมอาจกินบ่อ้วนสิไปไสเนาะ แม่นมก็แฮ่งเป็นคนกิน กินแนวกินบ่เก่ง แม่นมก็แฮ่งเป็นคนกินน้อยอยู่
ก็คืนละกินน้อยๆ
มาเด้อค่ะตำบักหุ่งยามมื้อเช้านำกันพี่น้อง หึ
แต่เดี๋ยวอีกอย่างแบบนึง
นัวบ่ บุ่มผักใส่
มีปลาจุติ
หึ
มีปลา
อืม
กินว่ากินปลาอยู่ยันอ้วนไป
สัญญาณอ้วน
แต่ว่ากินน้ำโคก
ปลาสดบ่นี่ ไก่ย่างเป็นจั่งใดไก่ย่าง เอ้าคือเลิศแท้ หนังแหม
ปิ้ง
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว เดี๋ยวว่าสั่งไก่อันย่างตัวหนึ่งแล้วก็อัน ปิ้งน้อยต่างหากอีกเด้อ จวงเราสิบ่ได้ห่อติ
ฮะ
เราสิบ่ได้ห่อไปกินโรงแรมนำติ นี่ล่ะพี่น้องเสือหิว เสือหิวเสือหิว เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิอยากนำ
เจ้าสั่งปลาเนาะ
ไปแล้วเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง บ่ได้ไปกินข้าวนำบอสกับซ้อซ้ำเพราะว่าเพิ่นบอกว่า สั่งมื้อนี้ได้กินมื้ออื่น
บ่ คันเรากินเพิ่นก็สิหนี ลงมาท่าเขาอยู่
เอาเพิ่นอยากนอนเนาะเพิ่นก็สิฟ้าวไปนอน
เขาก็อยากนอน
ไปแล้วพี่น้อง